บานนี้มือนี้มือนี้เขามาเจอกันอีกเซนเคยเนาะเขาสิมาเข้ากับสิมาล่มกันอยู่มือนี้เขาร่มกันอยู่บ้านบ้านได้จังะมากันมือนี้เขาจะมาแนะนําเกี่ยวกับปูที่ว่าได้มีโบนัสมีคาข้อมีซันแล้วเขาสิมาล่มเขาสิมาสัมผัสเพื่อนว่าเพื่อนแบบไหนเพื่อนขึ้นอะไรเงินแล้วเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบง่ายแบบไหนเขามาล่มกันเนาะเอออะยี่สิบคะแนนอ่ะมือนี้มือนี้คุณพ่อคือเห็นซักไหมตันเทามากมือนี้พอได้เงินมัอนี้ได้ได้เท่าไรได้เท่าไร ไดเงินเท่าไรพูดพ่ออ่าโมเป็นยังพูดพ่อได้เงินเนาะเพราะว่าขนาดซักใหม่วันเท่ามากยังได้เงินแม่บ่มือนี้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 ได้เงินได้ไปไหนนอ๊อฟเจกแท้แจกแท้แจกจริงแจกจริงได้ขายของบ่บ่ได้ขายของเหตุใดเออเด็มูม่านันนั่างฟังกาว่าได้เงินได้เงินแม่บ่เอาพ่อคนต่อที่สองพ่อซื้อยังพ่อพ่อข้าไม้อยู่บ้านไหนบ้านไหนบ้านนั้นบ้านหินซิวเมือง พเจอนไผซาลาวันมือนี้วันที่มือนี้สิบเ้โอนหอดนาะเดือนหกสองพัผมมีการตัวได้ช่ไหนีสองพันสองพันอะสองพันหกราชิปนหาชิปบิเอนสองพันกรบาพันกี่เดขายของมามือนี่ขายของมในน้ำมาฟังให้หมูมามาในน้ำมามาฟังมากินกาแฟกิน่าได้เงินหรือเปล่โอ้โห จะได้ก็ขอฝากไปเนาะอันนี้คือกลุ่มกูน้ำบอกเข้านอจะได้ขอฝากเขาจะมีงานุกมือใครตองการมีรายได้แบบนี้คุณโบจะเป็นตรงงานบบจะเป็นตรงบบจะเป็นตรงออกเก่งขอแตาหูจักหูจักกำเข้านะกับทีมงานของเขานี่อยู่ตรงนี้สามารถสามารถจ้างรายได้เนาะอันนี้คือกลุ่มกูน้ำบอกเข้านออ้าวกลุ่มกูน้ำบอกเข้า